วันนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะเห็น นักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมากแต่หลังจากลงพื้นที่แล้วเนี่ยเราจะพบว่า ในชุมชนต่างๆนะครับเม็ดเงินต่างๆยังลงมาไม่ถึงข้างล่าง สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตครับวันนี้ผมวัชรพงษ์ อนันตกูลนะครับหรือนามเรียกขานว่าโกหม่องว่าที่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยเขต1จังหวัดภูเก็ตนะครับวันนี้เนี่ยจะนำเสนอนะครับ เรื่องดีๆที่จะทำให้ปากท้องของพี่น้องประชาชนดีขึ้นเพราะทุกๆท่านคงมีความเชื่อว่าแล้วก็คาดหวังว่าพรรคเพื่อไทยจะเข้ามาจัดการปัญหาเศรษฐกิจของทุกท่านนะครับวันนี้เรามีนโยบายใหม่มานำเสนอนะครับคือ กระเป๋าเงินดิจิตอลนะครับโดยหลักการแล้วเนี่ยถ้าเรามีเงินนะครับเราจะใช้ นะครับวันนี้เนี่ยทุกท่านที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับขอย้ำว่า 16 ปีขึ้นไป จะได้รับกระเป๋าเงินดิจิตอล นะครับแล้วทางรัฐบาลจะใส่เหรียญดิจิตอลเข้ามาในกระเป๋าของทุกท่านนะครับโดยมีเงื่อนไขว่า ท่านจะต้องใช้ให้หมดภายใน 6 เดือน ใช้ภายในรัศมี 4 กิโลเมตร จากบ้านนะครับตรงนี้มันดียังไงร้านค้าในชุมชนนะครับร้านค้าในชุมชน จะเกิดการขยับตัวของการจับจ่ายใช้สอยเช่นวันนี้ท่านไปทานข้าวแกงนะครับก็ใช้เงินดิจิตอลจ่ายกับแม่ค้าข้าวแกงแม่ค้าข้าวแกงจะไปซื้อวัตถุดิบมาประกอบอาหารนะครับก็เอาเหรียญไปซื้อมาจากร้านค้าต่างๆนะครับโดยสุดท้ายแล้วเนี่ย end user เนี่ยก็จะสามารถนำเหรียญอันนี้แหละไปแลกคืนเป็นเงินนะครับเงินจริงๆเนี่ยจากธนาคารของรัฐนะครับตรงนี้มันดียังไงนะครับเมื่อทุกท่านใช้จ่าย มันจะเกิดการ จ้างงานการขายของจะดีขึ้นระบบการผลิตของทั้งประเทศมันก็จเจริญเติบโตขึ้นแรงงาน ก็จะเริ่ม หายากขึ้นขาดแคลนแรงงานเมื่อนั้นแหละนะครับจะไปถึงจุดหมายที่ แต่ละปี GDP ของประเทศต้องโต 5% นะครับ ทุกท่านจะมีรายได้ขั้นต่ำวันละ600 บาทภายในปี 2570 วันนี้เศรษฐกิจมันซบเซามากต้องใช้ยาแรงครับต้องใช้ยาแรงทุกคนนะครับตามหลักเศรษฐศาสตร์ทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเงินในระบบเศรษฐกิจเนี่ยสามารถขยับเขยื้อนด้วยความรวดเร็วนะครับเงินมันจะหมุนไป5รอบ5รอบยังไงท่านไปซื้อของนะครับแม่ค้า ไปซื้อวัตถุดิบไปซื้อผักนะครับแม่ค้าผักปลูกผักมาขายนะครับเวลาปลูกผักขายก็ต้องไปซื้อปุ๋ยต้องใช้แรงงานต่างๆตรงนี้แหละครับเขาเรียกว่าการหมุนรอบของเงินนะครับรัฐบาลเพื่อไทยหวังยังไงนะครับ เมื่อท่านมีรายได้เราหวังจากภาษีนะครับเราหวังจากภาษี รายได้ของประเทศอันหลักเลยของรัฐบาลก็คือภาษีแล้วภาษีเนี่ยจะเอากลับมา ลงสู่ทุกท่านในรูปของการบริการภาครัฐระบบสวัสดิการต่างๆในรูปของงบประมาณแผ่นดินนะครับตรงนี้ขอให้เชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทยในเรื่องระบบเศรษฐกิจการคิดการ กระจายรายได้นะครับลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจเพื่อไทยมีหลักการครับเราต้องรดน้ำที่ราก นะครับเราต้องรดน้ำที่รากเมื่อใดที่ระบบเศรษฐกิจฐานรากเจริญเติบโตอัตราการเจริญเติบโตของ GDP ในประเทศไทยจะเพิ่มขึ้นนะครับหวังว่าทุกท่านนะครับ เตรียมใจเตรียมรอรับนโยบายในเรื่องเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยได้นะครับผมขอฝากไว้ ขอฝาก พรรคเพื่อไทย และสสเขตในทุกพื้นที่นะครับวัชรพงษ์ อนันตกูลโกหม่องผู้สมัครพรรคเพื่อไทยเขต1นะครับผมพร้อมจะทำงานให้กับทุกท่านโดยประสบการณ์จากการเป็นสมาชิกสภาอยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติเป็นประธานสภาและมาเป็นฝ่ายบริหารนะครับแต่ผมทราบวิธีการทำงานของระบบสภาดีนะครับผมลงพื้นที่ผมขยันผมให้ทุกท่านเชื่อใจได้ว่าถ้าผมเป็นได้ดีแน่นะครับขอบพระคุณครับ